ทนายความบิ๊กโจ๊ก ยื่นหนังสือร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมต่อประธานวุฒิ ขอให้ตรวจสอบการใช้อำนาจพนักงานสอบสวน กองบังคับการ ปปป. และคณะกรรมการ ปปช. ณ บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภา นายสัญญาภัชระสามารถ พร้อมทีมทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล ยื่นหนังสือต่อประธานวุฒิสภา ผ่านกลุ่มงานรับเรื่องร้องทุกข์ สำนักงานประธานวุฒิสภา สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เพื่อขอให้ตรวจสอบการใช้อำนาจของพนักงานสอบสวน กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ บก.ปปป. และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช. ว่ามีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการสอบสวนและดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับกรรมการ ปปช. และบุคคลที่เกี่ยวข้อง กรณีดังกล่าวสืบเนื่องจากข้อกล่าวหาว่า กระทำความผิดกรณีให้สินบนทองคำ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 236 ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พ.ศ. 2560 หมวดที่ 4 ว่าด้วยการดำเนินคดีต่อกรรมการ ปปช. มาตรา 49 ถึงมาตรา 56 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ